สามขั้นตอนเปลี่ยนความเชื่อเพื่อความสำเร็จ หนึ่ง ความเชื่อใดในชีวิตของคุณที่คุณต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างเช่น ความเชื่อหลักๆของคนส่วนมากนั่นก็คือ เราไม่สามารถเปลี่ยนอนาคตตัวเอง หรือสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตตัวเองได้ ไม่ว่าจะเกิดจากการเลี้ยงดูสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราเชื่อว่าเราไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้ ความเชื่อเหล่านี้แหละค่ะ มันเป็นความเชื่อที่จำกัดตัวเราเอง สอง ให้คุณหาข้อพิสูจน์ว่าความเชื่อที่คุณมีอยู่นั้น มันไม่มีอยู่จริง ซึ่งนั่นมันก็จะมีหลักฐานข้อมูลมากมายมาสนับสนุนว่าความเชื่อนั้นมันไม่เป็นความจริง จากข้อมูลมากมายที่คนสำเร็จมากมายบนโลกใบนี้ มันจะหักล้างความเชื่อเก่าๆของคุณว่าสิ่งนั้นมันไม่เป็นความจริง สาม ให้คุณใส่ความเชื่อใหม่เข้าไปแทนที่ความเชื่อเดิมของคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในสถานการณ์ยังไงก็ตาม เพียงคุณใส่ความเชื่อในสิ่งที่คุณต้องการเข้าไป ความเชื่อมันจะทำให้เราสร้างชีวิตในแบบที่เราอยากได้ เพราะความเชื่อมันเป็นเหมือนเลนที่เราใช้มองชีวิต เราจะมองเห็นในสิ่งที่บอกตัวเองให้เชื่อว่าสิ่งนั้นมันคือความจริง แล้ววันนี้คุณต้องการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อไหนในตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองก้าวสู่ความสำเร็จตามที่เราต้องการ วันนี้เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงามโค้ชนุชสวัสดีค่ะ